ครับร้านราชาแบคโฮครับรถขุดเก่าญี่ปุ่นนำเข้าไม่เคยใช้งานในไทยครับเดี๋ยววันนี้ผมพามาดูลดราคาพิเศษนะครับที่ตั้งแต่เปิดร้านมายังไม่เคยลดเท่านี้มาก่อนเลยนะครับมาช่วยโปรช่วยคนไทยหน่อยนะครับหน้าฝนคันนี้ครับโกเบ SK 025ครับคันนี้นะครับปกติผมตั้งอยู่ที่259นะครับคันนี้เอาไป229พอนี่ปั๊มนิ้ว control น้ำมันนะครับคันนี้คูโบต้านะครับ KH 033นะครับนี่รุ่นยอดฮิตเลยนะครับสภาพเดิมสวยบุ้งกี่สวยทุกคันมาจากญี่ปุ่นนะครับคันนี้นะครับผมตั้งไว้ที่ปกติผมตั้งไว้239นะครับวันนี้เอาไป219พอนะครับ219,000 บาทพอนะครับ IHI นะครับหรือ Airman HM 30S นะครับใครอยากได้ถูกๆหน่อยนะครับปกติผมตั้งไว้189นะครับคันนี้เครื่อง4สูบแรงมากนะวันนี้ผมให้ไป 179,000 บาทโปรนี้ผมให้แค่เดือนเดียวนะครับแค่เดือนกันยานะหมดเดือนกันยานี้ผมปรับราคาปกตินะโอเคคันนี้ IHI นะครับ IS 009คันนี้ประมาณ2ตันครึ่งนะครับแท็กเหล็กนะครับสภาพดีนะครับปุ้งกี่สวยปกติผมตั้งไว้179นะมาวันนี้ผมตัดใจให้ไปเอาไป 169,000 บาทพอแท็กเหล็กด้วยนะครับราคาดีมากนะปกติได้แค่ตันเดียวเองนะครับราคานี้ โอเคยันมาคันนี้สภาพดีมากนะครับเครื่องสวยนะครับ ใบมีดกระบอกใหญ่นะครับแท็กยางนะครับนี่ บุ้งกีสวยนะครับหัวคีบญี่ปุ่นนะครับคันนี้ปกติผมตั้งไว้ที่ 219,000 บาทวันนี้ผมตัดใจเอาไป 199,000 บาทพอนี่ คุ้มมากนะครับ199เองได้หัวเก๋งญี่ปุ่นด้วยนะครับ คันนี้ Mitsubishi ME 25นะครับ control น้ำมันปั๊มนิ้วนะครับ แท็กยางสภาพดี หัวเก๋งนะครับปกติผมขายอยู่299เนาะในคลิปนี้อ่ะ ผมตัดใจผมให้ไป289พอนะครับ289พอคันนี้ สภาพดีมาก Mitsubishi นะครับ MM 30 CR-2 control น้ำมันปั๊มนิ้วนะครับบุ้งกี่ใหญ่มากหัวคีบญี่ปุ่นนะครับปกติผมตั้งไว้289เนาะ วันนี้ผมให้ไป 279,000 บาทพอนี่ราคาดีมากนะ เนี่ยได้3ตันตูดกลมท้ายสั้นไปรับงานได้เลยนะครับเนี่ยเอาไปรับงานได้เลยรุ่นนี้นะไม่อายใครแน่นอนนะครับ ใครอยากได้หัวเก๋งมีแอร์หน่อยนะครับ control น้ำมัน นะครับปั๊มเฟืองนะดูแลง่ายติดแอร์ให้ใหม่นะครับหัวเก๋งแบบญี่ปุ่นแท้นะครับแล้วก็แท็กยางสภาพดีอยู่เลยนะครับอันนี้ผมปกติผมตั้งไว้299นะ รวมติดแอร์ด้วยหัวเก๋งด้วยอ่ะวันนี้ผมให้ไป 279,000 บาทพอนะครับถูกมาก 279,000 บาทนะครับฮานิกคันนี้นะครับฮานิกนะครับ800กิโลกรัมขึ้นกระบะได้ไซส์เล็กสุดในร้านนะครับมีลาย piping ให้ด้วยนะปกติผมตั้งอยู่ 139,000 บาทวันนี้ผมให้ไป 120,000 บาทพอนะครับ 120,000 บาทพอ มิตซูบิชินะครับ 1.5 ตันขึ้นกระบะได้นะครับมีลาย piping เหมือนกันปกติผมตั้งไว้169นะวันนี้ผมให้ 159,000 บาทพอแท็กยางสภาพดีมากคูโบต้า KH 012นะครับคันนี้คือคูโบต้าปกติผมตั้งไว้169นะ 1.5 ตันเหมือนกันขึ้นกระบะได้วันนี้เอาไป 159,000 บาทพอนี่ไซส์ใหญ่มากนะครับ ยันมาเหมือนกันนะครับแท็กยางสภาพดีนะครับ YB 121-2-U นะบุ้งกี่ใหญ่นะครับบุ้งกี่ใหญ่มากคันนี้ 159,000 บาทพอนี่คันนี้ราคาดีมาก โคมัสุครับ PC 10-5 นะครับ 10-5 แท็กเหล็กนะครับ อาร์มสวยเก็บงานเรียบร้อยนะครับนี่หัวคีบเดิมๆจากญี่ปุ่น นะครับ หลังคาเดิมนะครับเบาะหุ้มให้ใหม่คันนี้ปกติผมตั้งไว้ 199,000 บาทเฉพาะคลิปนี้นะ ใครเห็นจากคลิปนี้นะผมให้ไป 185,000 บาทพอนี่ 185,000 บาทพอนะครับ โคมัสุ PC 20-5 คันใหญ่นะครับใครอยากได้รถ3ตันนะครับ boom arm สวยๆหัวคีบญี่ปุ่นนะครับนี่ แท็กเหล็กนะครับเอาไปเดินลุยคันนี้ช่วงเฟรมยาวด้วยนะช่วงเฟรมยาวเอาไปลุยได้เลยไม่จมแน่นอนนะคันนี้ปกติผมตั้งอยู่ที่ 219,000 บาทพอ วันนี้ผมลดให้ไปเอาไป 199,000 บาทพอนี่ก็ราคาดีมากนะครับคันใหญ่ ยันมา YB 1,200นะครับแท็กเหล็กนะครับ ใบดานใหญ่นะครับบุ้งกี่ใหญ่ใครเอาไปตักเอาอะไรเนี่ยใครอยากได้รุ่นทนถูกดูแลง่ายนะครับคันนี้เลยปกติผมตั้งอยู่179นะ วันนี้เอาไป 169,000 บาทพอนะครับ 169,000 บาท นี่อ่ะฟูรุคาวะนะครับหัวเก๋ง คันนี้นะครับขนาดประมาณ3ตันนะ3ตันครึ่งเลยน้ำหนักนะครับ กระบอกบูมยก2กระบอกนะครับอะไหล่มีนะครับหาได้นะครับไม่ได้อะไหล่หายากนะครับฟูรุคาวะนี่คือแบรนด์ญี่ปุ่นนะครับแท้เลยนะไม่ต้องกังวลว่าจะเป็นรถเก่าไทยนะรถเก่าญี่ปุ่นเปิดตู้ทุกคันนะครับมีอินวอยนำเข้าให้นะครับ คันนี้ปกติผมตั้งไว้ 239,000 บาทเนี่ยอาร์มใหญ่มากนะบูมใหญ่มากเนี่ย วันนี้ผมตัดใจให้ไป เอาไป 199,000 บาทพอนะได้รถใหญ่ขนาดนี้เลยนะ 199,000 บาทพอ ครับโคมัสุนะ 10-6 นะครับ 10-6 คันนี้นะครับได้เป็นแท็กยางนะครับนี่ ตัวต่อสายอยู่ข้างบนนะครับเวลาถอดสายถอดอะไรนี่คือ service ง่ายมากคันนี้นะครับฟันสวยนะครับ arm ยาวนะครับเนี่ย arm ยาวนะครับเนี่ย เป็นรถขนาดประมาณ2ตันครึ่งนะครับประมาณ2ตัน7แล้วกันนะครับน้ำหนักเขาอะนะครับแต่ว่า arm ยาวเขาพอๆกับเกือบ3ตันเลยนะครับ หลังคาเหล็กนะครับแล้วก็ เบาะหนังนะครับสภาพดีคันนี้สภาพดีปกติผมตั้งไว้219เนาะ วันนี้เอาไป 199,000 บาทแล้วกันนะครับ 199,000 บาทแล้วกันนะครับอย่างคูโบต้าเนี่ยเครื่องสวยมากเห็นไหมครับเครื่องแห้งมากนะครับเครื่องแห้งมากเลยรถจากญี่ปุ่นแท้นะครับจะไม่โทรมนะครับ ไม่โทรมเนี่ยเปิดให้ดูนะครับเนี่ยเครื่อง4สูบเนี่ยจอดแห้งๆเลยครับเนี่ยไม่มีเยิ้มไม่มีอะไรเลยนะครับแห้งมีแค่ฝุ่นอย่างเดียวเองครับเนี่ย ดูง่ายครับรถญี่ปุ่นนะครับถ้าใช้มาน้อยเนี่ยครับดูเครื่องดูอะไรดูง่ายนะครับ เนี่ย IHI นะครับดูเครื่องนะครับ เครื่องกิ๊บมากเลยครับเนี่ยเครื่องสวยมากนะครับ เครื่องแห้งสวยสภาพดีมากเลย นะครับเรามาดูรถที่ร้านก่อนนะครับรถแต่ละคันสภาพดีครับใช้มาน้อยนะครับคัดมาแล้วนะครับเนี่ย ยันมาก็เครื่องดีมากครับเนี่ยเครื่องแห้งแก๊กเลย เนี่ยมิตซูเนี่ยครับเครื่องสวย นะครับ มิตซูเป็นรถใช้ดีนะครับอะไหล่นี่ก็ใช้เทียบทั่วไปเลยนะไม่ได้หายากนะครับเนี่ย เครื่องแห้งๆเลยนะครับ เนี่ย IHI ดูครับเนี่ย เครื่องแห้งมากนะครับเครื่องแห้งๆเลย เดี๋ยวผมแถมนิดนึงแล้วกันนะยันมา YM 2000 นะครับคันนี้ นะครับขับเคลื่อน2ล้อนะครับ2สูบแรงมากคันนี้ประมาณเกือบ18แรงได้นะคันนี้ผมขายอยู่ 79,000 บาทไอคลิปเอาไปแค่ 69,000 บาทพอเนี่ยครับ นี่รถดีๆเลยนะไม่เคยใช้ในไทยนะอีเซกิครับ TU 205นะครับคันนี้ เครื่อง3สูบนะครับได้เครื่อง3สูบนะครับเครื่อง3สูบของอีเซกิเลยนะครับเครื่องสวยมากนะครับเครื่องแห้งๆเลยนะครับเดี๋ยวคันนี้ผมเก็บสีให้ใหม่ด้วยนะเดี๋ยวเก็บสีให้ใหม่ด้วยเครื่องแห้งสวยคันนี้ผมขายอยู่ 79,000 บาทเองนะครับ 79,000 บาท แล้วก็นี่ครับคูโบต้านะครับ B 7000 คันนี้จะได้นะครับพรวนดินโรตารี่นะครับคันนี้ปกติผมขายอยู่ 79,000 เนาะ อันนี้เอาไปแค่ 69,000 บาทพอเนี่ยเดี๋ยวให้ดูเครื่องหน่อย เดี๋ยวดูเครื่องนิดนึงครับเครื่องสวย นี่เครื่องคูโบต้า2สูบอะคันนี้ประมาณ12แรงนะ ขับ4ครับคันนี้ขับ4เครื่อง12แรงขับ4นะครับแล้วก็มี B 6000 อีกคันนึงมี B 7000 กับ B 6000 นะครับกำลังจะเก็บงานทำสีให้นะครับ คันนี้ประมาณ10แรงครับขับ4เหมือนกันเดี๋ยวให้ดูเครื่องนิดนึงครับ เนี่ย เครื่องกิ๊บๆเลยเครื่องแห้งมาก น้ำไม่ดันนะครับ นี่ ฝากด้วยครับรถไถก็มีนะครับรถไถเล็กก็มีนะครับ เก่าญี่ปุ่นไม่เคยใช้งานในไทยนะครับเดี๋ยวเก็บงานให้ยันมาเครื่องสวย โอเคฝากไว้ด้วยครับขอบคุณครับ